ณ ท้องไร่แห่งหนึ่งที่กว้างใหญ่ไพศาล พืชไร่หลายชนิดผลิใบเบ่งบานไปทั่ว ครั้งนั้นยังมีชายชราอยู่คนหนึ่ง อาศัยอยู่ในบ้านที่สร้างขึ้นเอง รอบบ้านของแกล้วนเต็มไปด้วยพืชไร่ที่แกปลูกไว้ ทุกๆเช้าแกจะออกไปพร้อมกับลาของแก โดยที่บนหลังของลาจะมีกระบุงว่างห้อยอยู่สองข้าง เพื่อบรรทุกผักที่เก็บได้ไปขายในเมือง
อ้าวตื่นตื่นแล้วก็ไปได้แล้วเจ้าลาน้อย เดี๋ยวจะสายเสียก่อน แดดก็ร้อนๆ จะพานพากันไม่สบายไปซะทั้งคู่
เออ นอนยังไม่ทันเต็มอิ่มเลย ตาแกมาปลุกอีกแล้ว เบื่อจัง อยากจะนอนอยู่เฉยๆทั้งวันจังเลย ไม่รู้จะขยันเก็บผักอยู่ได้ทำไม ทุกวี่ทุกวัน เมื่อยก็เมื่อย เหนื่อยก็เหนื่อย เดินไปไกลตั้งในเมือง ไหนจะต้องบรรทุกผักเต็มหลัง แล้วยังต้องเดินกลับมาอีก ตาหน้าตา ทำอย่างกับเราไม่มีหัวจิตหัวใจอย่างนั้นแหละ
เฮ้อ ดูมันทำหน้าเข้าสิ หน้ามุ่ยเชียว ด่าอะไรข้าอยู่ในใจหรือเปล่า ฮะ เจ้าลา
จื๋ยรู้ได้ยังไงกันล่ะเนี่ย แฮะ สงสัยหน้าตาเราแสดงออกมามากไปหน่อยละมั้ง ไปดีกว่า เดี๋ยวกลับมาอดกินอาหารดีๆที่แกให้อีก
พ่อจะไปแล้ว ไปส่งซะหน่อย จะได้รักเรามากมาก
อ้าว เจ้าแดง วิ่งมาส่งพ่อเหรอ แหม ช่างน่ารักเสียจริงเลยนะเจ้านี่ มามา มาหาพ่อหน่อยเร็ว
เฮ้ย หมั่นไส้มันจริงๆเลย เจ้าลูกหมาตัวนี้เนี่ย วันๆดีแต่วิ่งเห่าไปเห่ามา คอยออซ้อตาแกอยู่ได้ ไม่เห็นมันจะทำอะไรเลย
อ้าวอ้าว พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวพ่อกลับมานะ ตอนเย็นจะเอาอาหารอร่อยๆมาฝากด้วยนะ ไปก่อนนะลูกนะ
ดีจังเลย จะได้กินของอร่อยอร่อยอีกแล้วเรา
ตกเย็นชายชราก็จูงลาของแกกลับจากในเมือง พร้อมทั้งอาหารที่แกซื้อมารับประทาน พร้อมทั้งฝากสุนัข
พ่อกลับมาแล้ว ต้องออกไปต้อนรับซะหน่อย
อ่ะ อ้าวอ้าว พ่อกลับมาแล้ว เจ้าแดงเอ๋ย พ่อมีอาหารอร่อยอร่อยดีๆ มาฝากเจ้าด้วยนะ
ตายตาย ของโปรดทั้งนั้นเลย ต้องเขมือบให้เรียบเลย
โถเอ้ย เอาอีกแล้ว เจ้าลูกหมาตัวนี้ คอยออดอ้อนตาแกไปวันๆ มันก็ได้กินนู่นกินนี่ ไอ้เราน่ะเหนื่อยแทบตาย ได้กินแค่หญ้าเท่านั้น
พอก่อนลูก เดี๋ยวพ่อไปหาหญ้าให้เจ้าลาเขากิน เดินมาเหนื่อยทั้งวัน
แหมแหม ไม่อยากลุกเลย นั่งตักกำลังนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม สบายสบายอยู่ด้วย
อ้าว เจ้าลาเข้าไปนอนในคอกซะแล้ว คงเพลียจัดสิท่า มามากินหญ้านี้ก่อนสิมา พรุ่งนี้จะได้มีแรงทำงานกันต่อ
โถเอ้ย นึกว่าจะเป็นห่วงเรา ที่แท้ก็กลัวเราทำงานให้ไม่ไหวนี่เอง น่าเจ็บใจนัก เจ้าลูกหมาตัวนั้น มันมีดีอะไรกันนะ ทำประโยชน์อะไรให้ก็ไม่ได้ เฮ้ย ช่างมันเถอะ ตอนนี้กินก่อนดีกว่า หิวจนแสบท้องไปหมดแล้ว มีแรงเดี๋ยวก็คงคิดหาวิธีเองได้แล้วนะ
นั่นละกินเข้าไปหญ้าอ่อนๆทั้งนั้น ข้าอุตส่าห์ตัดเตรียมเอาไว้ให้เจ้าตั้งแต่ก่อนเจ้าตื่นทุกเช้าเลยนะ แต่ว่าเจ้าชอบตื่นสายเอง ตอนเช้าก็เลยไม่ได้กิน ก็เลยต้องไปกินหญ้าที่มันขึ้นข้างทาง กว่าจะได้กินก็ตอนเย็น มันอาจจะเหี่ยวหน่อยนะ ไม่สดเหมือนในตอนเช้าๆ เจ้าก็หัดตื่นให้มันเร็วๆกว่านี้หน่อยสิ จะได้กินหญ้าสดๆ ไม่เหี่ยว ไม่เหนียว เหมือนอย่างนี้ไงล่ะ เข้าใจไหมเจ้าลา
แกชอบให้เจ้านั่นโดดขึ้นนั่งตัก แล้วก็เลียหน้าเลียตา เห็นแกหัวเราะชอบใจตลอดเวลาเลย ที่เจ้าลูกหมาทำแบบนั้น โถเอ้ย เรานี่มันโง่อยู่ตั้งนาน เรื่องแค่นี้ทำไมคิดไม่ออกนะ คิดแล้วตื่นเต้น อยากให้ถึงพรุ่งนี้เช้าเร็วๆจังเลย
ดังนั้นคืนนั้นทั้งคืนมันจึงนอนเฝ้ารอคอยที่จะให้ถึงรุ่งเช้าเพื่อที่จะได้คอยทำอย่างที่มันได้คิดเอาไว้กับชายชรา
เฮ้อ ถึงสักที นั่นแกนั่งกินข้าวอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้าน เดี๋ยวเราจะต้องวิ่งไปนั่งบนตักของแก แล้วก็เลียหน้าเลียตาแก แบบที่เจ้าลูกหมานั้นทำ ต่อไปแกก็คงไม่ใช้งานเราหนักๆอีกแล้ว ไปหาแกเลยดีกว่า
เมื่อเจ้าลาโง่คิดได้ ดังนั้นมันจึงกระโดดข้ามคอกมาแล้วเดินตรงไปหาชายชราที่โต๊ะอาหารหน้าบ้านทันที
อ้าว นี่เจ้าหลุดออกมาได้ยังไงล่ะเนี่ย เช้านี้ทำไมเจ้าถึงได้ตื่นแต่หัววันเลยล่ะเนี่ย คงจะหิวจัดละสิท่า ไปไป ไปรอที่คอกเจ้าก่อนนะ เดี๋ยวข้าจะไปหาหญ้าอ่อนๆมาให้เจ้ากิน ไม่เห็นจะต้องกระโดดออกมาอย่างนี้เลย เจ้าก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้นี่นะ
นั่นน่ะสิ แปลกจังเลย วันนี้เจ้าลามันมาไม้ไหนของมันกันแน่นะ
ฮ่าฮ่า ได้การแล้ววันนี้ เราจะต้องกระโดดขึ้นไปนั่งบนตักของแกตอนนี้ซะเลย ก่อนที่แกจะลุกไปซะก่อน
เจ้าลาไม่รอช้ารีบกระโดดขึ้นไปบนตักของชายชราทันที
หือ นี่เจ้าเป็นอะไรไปนะฮะ ขึ้นมาบนตักข้าทำไม เจ้าบ้าหรือเปล่า แล้วมาเลียหน้าเลียตาข้าทำไม ลงไปนะเจ้าลาบ้า ข้าบอกให้เจ้าลงไปยังไงล่ะ ไป
แต่เพราะว่าเจ้าลาตัวใหญ่กว่าสุนัขมาก มันจึงชนเอาเหยือกน้ำและถ้วยตกลงมาแตก
หมดกัน ข้าวของของข้าตกแตกเสียหายหมดแล้ว นี่เจ้าเป็นอะไรไปฮะ ลงไปเลย ลงไปเร็วๆ ไม่ได้ละ ข้าต้องเฆี่ยนเจ้าให้เข็ดหลาบซะแล้ว อยู่ดีไม่ว่าดี นี่เจ้ามาทำตัวเหลวไหลไม่เข้าท่าอย่างนี้
ชายชราพยายามผลักร่างของเจ้าลาจนหล่นจากตักของแก แกรีบเดินไปหยิบไม้เรียวมาเฆี่ยนเจ้าลาด้วยความโกรธ
นี่แน่ นี่แน่ ต่อไปนี้เจ้าจะได้เข็ด แล้วไม่ทำตัวโง่ๆอย่างนี้อีก จำเอาไว้นะ ความเจ็บปวดครั้งนี้ที่เจ้าได้รับ มันจะได้เป็นบทเรียนที่สอนให้เจ้า รู้จักว่าอะไรควร อะไรไม่ควร
โอ๊ย เจ็บจังเลย ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้เล่า ไม่เข้าใจเลย วิ่งหนีตาแกไปก่อนดีกว่า ขืนอยู่ให้แกเฆี่ยนอย่างนี้ หลังเราคงแตกไม่มีดีแน่
หนอย วิ่งหนีข้าเหรอ ดีละ กลับมาข้าจะลงโทษเจ้าด้วยการอดอาหาร และปล่อยให้ยืนตากแดดตากฝนอยู่นอกคอกตลอดวันเลย คอยดูเหอะ
เจ้านี่ ทำอะไรไม่รู้จักดูรูปร่างตัวเองซะเลย
เจ้าลาวิ่งหนีไปด้วยความสงสัย
โถเอ้ย ทำไมนะ งานเราก็ช่วยทำ ยังมาตีเราอีก ในเมื่อตีเราแล้ว เราจะกลับไปทำไม กลับไปแล้วก็ยังต้องทำงานหนัก
ด้วยความที่มันไม่ได้คิดให้รอบคอบ มันจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านชายชรา โดยไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนและจะกินอะไร มันเดินไปเรื่อยๆโดยไม่มีจุดหมาย ด้วยความหิวกระหายน้ำและหมดแรง มันจึงล้มลง อากาศที่ร้อนบวกกับความหิวกระหายของมัน จึงทำให้มันใกล้จะตาย มันก็ฉุกคิดขึ้นมาได้
หากข้าไม่คิดเลียนแบบสุนัข และไม่คิดหนีออกมา ข้าคงไม่ต้องเป็นแบบนี้หรอก
ด้วยความที่ลาหายไปนาน ชายชราก็ได้เดินออกตามหามันและเห็นมันกำลังนอนหมดแรงอยู่
เห็นไหม เจ้าทำอะไรโดยไม่คิดให้ดีก่อน นี่เป็นบทเรียนที่เจ้าได้รับ
จ้า ทีหลังข้าจะทำอะไร ข้าจะคิดให้ดีก่อน
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการจะกระทำสิ่งใดเราควรคิดไตร่ตรองให้รอบคอบก่อน